ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ ให้เลขาไป
ข
ให้ผมไปผมไม่ให้เลขาไป
อบคุณมากครับแหมยังฝากดรแคทประจำ มานะประธานลุงตู่นะ อ่าเนี่ย อันดามันฟอเยี่ยม ผู้แทนนายกรัฐมนตรีนะครับผู้แทนลุงตู่นั่นเองนะครับก็จะมาเปิดงานให้กับเรานะเพื่อขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทยสู่วิถีปกติใหม่ที่ทุกคนต้องสุขภาพดีมีอารยสถาปัตย์เดี๋ยวไปที่หน้าเวทีกันนะครับทุกท่านนะครับ
ด้วยสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือเราทำโมเดลจำลองมานะฮะแล้วก็ได้มาร่วมตรงนี้ที่ที่ที่กล่าวให้ท่านฟังนะฮะวันนี้ที่เราจะยกระดับของจาก เอ็ม โอ ยู ที่ที่เกี่ยวกับการลงทุนนะฮะในในภูมิภาคเอเชียนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ ก็
แล้ว
ครับ
นี่ขึ้นลงขึ้นลงนะฮะ
ได้สบายมากเลยครับผม
นี่สวัสดีครับ
ครับ
เนี่ยแล้วมีทั้งด้านหลังและด้านข้างด้านข้างแบบว่านั่งเนี่ยเนี่ยคันนี้คันนี้ผมมาใช้เนี่ยขึ้นด้านข้างนี่เลย
ด้านข้างก็มีครับผม อันนี้ที่สำคัญตัวนี้เป็นฝีมือของคนไทยเลยนะครับ ตัวนี้ผลิตในประเทศไทย ราคาคนไทยที่สัมผัสได้
บ้านเมืองของเราเรารักเอาไว้กันเถิดนา ปะการังปูปลานี่แหละนะเต้าทะเล เปลือกหอยสวยงามที่หน้าหาดเกาะภูเก็ตเอ้ยมองดูสวยเก๋นี่แหละทะเลอันดามันทะลักทักทัก
ท่านรัฐมนตรีจะได้เป็นประธานเปิดงานคิกออฟเมืองสุขภาพดีมีอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะครับ ก่อนอื่นผมในนามผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo ก็ต้องกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการท่านรัฐมนตรีธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งวันนี้ท่านมาในฐานะผู้แทนนายกรัฐมนตรีนะครับผู้แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งท่านได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีธนกรเนี่ยมาเป็นประธานแทนท่านในวันนี้พร้อมกับทีมคณะที่ปรึกษานายก แล้วก็สวัสดีท่านดรแลมโบ้นะครับนี่พี่แลมโบ้เจอกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว <laughs> นี่ครับดรเสกสกุลอัฏฐาวงศ์นะครับแล้วก็คุณก้านประชุมพันธ์ผู้นำภาคเอกชนแห่งอันดามันภูเก็ต แล้วก็อีกหลายท่านนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งก่อนอื่นก็ต้องกราบท่านรัฐมนตรีธนกรแล้วก็ต้องฝากท่านรัฐมนตรีในฐานะเป็นแกนนำในรัฐบาลอีกท่านหนึ่งเนี่ยได้ช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนให้อารยสถาปัตย์ได้มีการ นำสู่ภาคปฏิบัติอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเพียงพอต่อการใช้งาน เพราะปัจจุบันนี้อารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทั้งตามตึกอาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวหรือแม้แต่ศูนย์สุขภาพต่างๆครับท่านรัฐมนตรีครับก็มีอยู่มากขึ้นมากขึ้น เราจะเห็นว่าฟุตบาททางลาดตึกอาคารมีทางลาดเนี่ยแต่ปัญหาตอนนี้คือว่ามีแต่ไม่ถูกต้องไม่ได้มาตรฐานนะครับท่านรัฐมนตรีธนกรครับก็ต้องฝากท่านไปขับเคลื่อนผลักดันในส่วนของภาคนโยบายของรัฐบาลเพราะว่าอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design เนี่ยนะครับก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จะเชื่อมโยงต่อยอดขยายผลไปทั้งธุรกิจ Medical Hub ธุรกิจสุขภาพที่ท่านนายกได้ขับเคลื่อนมาโดยตลอดแล้วก็โดยเฉพาะนโยบายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังหรือ No one left behind อันนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์คุยถูกจุดเลยครับก็ต้องกราบฝากท่านรัฐมนตรีธนกร วังบุญคงชนะได้เป็นประธานผู้นำในการขับเคลื่อนเมืองไทยสู่เมืองอารยสถาปัตย์เมืองสุขภาพดีเมือง Friendly Design และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนับจากนี้ไปนะครับ ขอกราบ ท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ และลำดับถัดไปก็จะเป็นการมอบรางวัลก่อนที่จะพิธีพูดนะครับ
อ๋อครับผม
วันนี้นะคะมีหลายท่านเลยนะคะ มีจากบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนด้วยนะคะ
ค่ะ
องค์กร ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการนะคะ ค่ะและคาเฟ่อเมซอนนะคะ
โอเคค่ะ ต่อไปเรียนเชิญค่ะ
สาขาเวอร์ดีไซน์จำกัดนะคะ สาขาองค์กรส่งเสริมการจ้างงานคนพิการค่ะ
ค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ
นี่ครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการทำมงกุฎนางงามสวยๆด้วยนะครับท่านรัฐมนตรีครับ นี่ครับ
ในสาขาวัดและศาสนสถานเพื่อคนทั้งมวลค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะคะที่สวยงามมากๆ
ก็โดยเฉพาะเถ้าแก่ใหญ่นี้ก็พยายามอย่างต่อเนื่องแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับ
และต่อกันเลยนะคะกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว เซตนี้โอเคไหมคะเอามองกล้องกลางนะคะทุกท่าน ค่ะเรียบร้อยนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ แล้วก็เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติด้านหน้านะคะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับ
วันนี้นะครับผมรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับโดยได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานนี้ เป็นงานที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพื่อขับเคลื่อนและก็ผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นเมืองศูนย์สุขภาพนานาชาติ และเมืองไม้เพื่อคนทั้งมวล ปัจจุบันนะครับประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับโดยมีผู้สูงอายุ มากถึง สิบสาม ล้านคน อีกทั้งมีจำนวนคนพิการมากถึง สองจุดหนึ่ง ล้านคน ซึ่งรัฐบาลได้มีนโยบายส่งเสริมอารยสถาปัตย์ โดยมีการปรับปรุงสถานที่ราชการ แหล่งท่องเที่ยว ศาสนสถาน ระบบขนส่งมวลชน และระบบการให้บริการของรัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายให้มีความสะดวก เป็นธรรมทั่วถึงและก็เท่าเทียมนะครับตามเป้าหมายในการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้มีการดำเนินงานผ่านนโยบายประชารัฐด้านสังคมโดยมีเป้าหมายก็เพื่อหนึ่ง เสริมพลังคนพิการและองค์กรด้านพิการให้มีศักยภาพและความเข้มแข็ง พัฒนาคุณภาพการจัดการ ขจัดการเลือกปฏิบัติเพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ได้จริง เสริมสร้างและความเข้าใจและเจตนคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการ และความพิการ สร้างสภาพแวดล้อมและบริการสาธารณะทุกคนเข้าถึงและก็ ใช้ประโยชน์ได้ ผมขอชื่นชมการจัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรม สุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ หก ในฐานะที่เป็นเป็นอีกหนึ่งงานคุณภาพนะครับที่สร้างสรรค์สังคม และก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็ภาคประชาสังคมนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์งานดีๆนี้ขึ้นมานะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและก็ขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เมืองอารยสถาปัตย์เมืองศูนย์กลางสุขภาพและเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ สุดท้ายนะครับขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะนะครับ ท่านแรมโบ้นะครับและก็ท่านประธานนะครับซึ่งผมได้ติดตามงานของท่านประธานมาตลอดนะครับก็ จะเห็นได้ว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับในการดูแล สุขภาพอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับและก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนจากพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า เราเดินมาถูกทางแล้วนะครับและก็ต้องขอบคุณพี่กฤษณะด้วยนะครับในที่ได้เป็น แม่แม่แรงนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านธนกรวังบุญคงชนะนะครับ